มันสิเข้าดีนะนี่
เขาเขาไปวนวงพันสันเนาะ
โอ้ย
ไม่หนีเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วให้ล่ะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
สวัสดีครับเออีสานในกรุงครับมื้อนี้มาบ่อร้างเบิ่งหนทางนี่ล่ะ ได้การเลย เบิ่งหนทางนี่ล่ะ เละนะครับ จอดข้างนอกเบิดมอเตอร์ไซค์ก็จอดข้างนอกเมื่อคืนฝนตกแฮง มาได้ส่ำนี้นะครับไปต่อบ่ได้ ลุยนะครับยางนี่ก็ไปลุยบรรยากาศพี่น้อง <laughs> จำเลยเบิ่งดิครับทางก็โอ้ยรถยังบูมา เมื่อคืนฝนตกแห้งนะที่แรกก็สิมาเหมือนเหมือนแรงเมื่อวานนะ ฝนตกก็เลยบ่ได้มาครับ ได้การ <laughs> นัดตะจอบไว้แต่เมื่อคืนบ่ได้มา <laughs> ตัวเรา เฮ้ยไปครับ ลุยบาด อาจจะลงไป ดองกึบดีเหรอวะ เกี่ยวคือเปิดเถอะ ฮะ โอ้โหบันไดอ่ะปะทู อามังโอ้วายอยู่ขึ้นนึงนะ
เราหากันเรา
ไปไปไหน ไปตามข้ามปลาครับ นี่คือสองทางนี่คือสองทางกันมาของครับ ปลาคิวกินแน่นๆเลย ปลาถูก ปลาท้อง
ท้อง ยังทางแดง
นะครับ ว่าครับทางคิวเส้นประมาณเลย นี้ คือน้ำคือน้ำไว้นะ เออไทยประมาณนั้นเป็นสีเขียว ตัวนั้นประมาณนี่วางตรงนี้ ตกตัวเกิดได้ตก ตัวตัวสมุนพวกไปเขา ไปดำ ตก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 ม้วนว่ะ
มาพารวมเนาะมันใส่ของผมมันจะเยอะนะ ตาเลยของ นี่ใส่ของพลาสติกมาเนี่ยนี่ใส่ของ
จบ <laughs> อย่าง มันเห็นตัวอยู่ มันจีเข่าดีนะนี่
เขาเขาไปวนมุกพันสันเนาะ
โอ้ย
ไม่หนีเลย
เข่าแล้วเข่าแล้วให้ล่ะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน
วายอย่าง
ไปเอาคันไปให้ขามไปเลยคันบ่ให้รู้เลย
โอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยบ่
บ่ยังอยู่อยู่เลยบ่
อยู่
อีหยัง
ขามพูดขามพูด
น้ำน้ำเลิกบ่
บ่นี่นี่ดูขามไปนี่ก้าวขามไปเลยตัวไหม ต่อเลย
ฮะ ขึ้นออกมาแล้ว โอ้
โอ้ยแบบนี้
ได้บ่
ไงดู ตามเขาเลย
ไหน โอ้ <laughs> เจ็บเลย เอา ครับ งูได้ปลาแล้วได้ปลาต้มแล้ว
ตุ่มแล้ว
อืมสีดีไหม ประมาณจะขีดนี่ จะขีดนี่
เจ็ดขีดแล้ว
เจ็ดขีดได้อยู่ ตัวนี้ก็ถึงแห้งเติบไปด้วยนี่ขั้นนี้ โอ้ยหลุด ส่งยังก่อน ต่ออีกไหมต่ออีกวะ ต่ออีกวะ ดูปลาหน่อย ชีวิตเปลี่ยนเลยมัน ต้องสร้างภาพ สร้างภาพซะหน่อย ใจเย็น มีผาจับบ่ มีผาบ่
บ่บ่มาน้ำผูล้างอยู่ จับคีบมันเลย กำหัวคีบเอานิ้วซี่ดันคีบมันเขามี
เดี๋ยวนะบดเป็ดออกกันอันตรายแต่เบ็ดมีน้ำ
เราจะได้นั่งแซ่คือแต่ก่อนเนาะเราจะเปลี่ยนเอียนเอาเอียนเอาเปลี่ยนพร้อมนะ
อืม
เราเปลี่ยนเรื่องกัน บ่ได้นั่ง <laughs> จะได้นั่งเล่นโทรศัพท์แล้ว
อืม เอ้าไม่แบ้แล้วเว้ย ไม่เล็กนะครับ เก็บเราสวิง ฮะ เก็บเราสวิง
เดี๋ยว มาไปเลย
ฮะ
นี่นี่ดึงออกเลยนี่
เดี๋ยวจะกินยัง
แม่น
เอ้า ลุดบ่ โอ้โห โอ้ ของสายผู้ใดมาวะเนี่ยนะ โอ้คือขาด แรงนะครับตอนนี้หมดแล้ว ซียูว่าซียูมืดๆน้อยหนึ่งเลยจังครับ ปลาครับเขาจนหอนย้ำแรงลงมาดีวะ มังครับ ครับมานะ โอ้กินมินแห้งนะ ไปลุย ตอนนี้ครับหกโมงกว่าแล้วนะครับบรรยากาศ ตั้งหน้า เทียบเลย ใน ไซ โบโบไปนิดนึงนะครับบ่ถึงกับโบน อยู่ประมาณ เจ็ดแปดขีดนี่เนาะงามๆ ตอนนี้ก็ถอยไปแล้วนะครับมีนา นามาอยู่เมื่อกี้คนละ อยู่บานานะครับตอนนี้ ฝนตกครับโอ้ยว่าสิออกแล้ว ว่าสิออกไปเรื่อยๆเหมือนกัน ว่าสิกลับจักหน่อยเนี่ยว่าฝนไหลก่อน ในการ อายุเป็นผมหน่อยอันนึง ตีงมาได้เลยมอไซค์ก็น่าจะมื่นรวยๆแล้ว แล้วเราเก็บของออกเลยดีกว่าครับผมว่า นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันได้เบิ่งปลาอยู่บ้านเลยเนาะ ฝนตกไหม ในการ ครับมาครับ จบแล้ว อืม แล้ว โอ้มันสดีเลยฮะ อืมมัดสแน่นเลย โอ้โห ปล่อยปลาหน่อยกัน คัดใส่เนาะ ใส่แบวปล่อย ตัวงามๆเลย ใส่หลับตา
หน่อย เพี้ยน ที่อยู่วัง ใส่สามนิ้วเนาะเอาไป ตัวน้อยเขาปล่อยครับ น้องแบ่ เล่นแบ่นะครับ ขัดใส่มาแล้ว นี่ปลานิลครับ ได้ปลานิลสวยๆตัวนึง นี่ แบ่เขาจับปล่อยเบิดนะครับ ปลาหน่อยปล่อยเบิดนะครับ ไปกลับบ้านดีกว่าค่อยว่ากันใหม่
หมื่นแน่นอนหวย อืม ไปว่ามันงูบ่ดิ ขากบอกงู สิไปทางไหนล่ะ เดี๋ยวผม